สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกหก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน อ่า ใครที่ตรงกับลัคนาราศีพิจิก อ่า หรือ วันเกิดทางไทยและทางตะวันตก ตรงกับที่แม่หมอระบุเนี่ย คุณสามารถที่จะเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ บางคนอยู่คาบเกี่ยวเนาะ ระหว่างราศีคุณก็รับฟังสองราศีไปเลยค่ะ อันไหนที่มันแม่นกับคุณนะคะ คุณก็ยึดราศีนั้น แค่นั้นเอง หรือไม่ก็รับแต่พลังงานบวกๆทั้งสองราศีเนาะ แค่นั้นไม่ยากอะไร อย่างของแม่หมอก็อยู่กึ่งกลางอ่ะ ก็ฟังทั้งสิงห์ฟังทั้งกันนะคะ ไทยตรงก็ฟังตะวันตกตรงก็ฟัง เพราะเราจะรับแต่พลังงานบวกๆเข้ามา โอเค มาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีพิจิก ในเดือนเมษายนนี้คุณจะเป็นอย่างไร ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ มา เจ็ดดาบ หุย ใบแรกมาเลย เจ็ดดาบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้าถ้วย เกิดอะไรขึ้นคะ คุณพิจิก แปดถ้วย อ๋อ ชีวิต เดี๋ยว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  เอ่อ Page of Pentacle เกิดอะไรขึ้นเอ่ย หนึ่งถ้วย โอเค เอาสักสิบห้าใบนะ Knight of Wands นะคะ ออกเดินทางใหม่ King of Cup นะ เก้าไม้ โอ้ Knight of Pentacle นะคะ อัศวินถือเหรียญ The Devil อืม เขาเรียกว่า ชีช้ำกะหล่ำปลีใช่ไหมคะ อืม ไม่เป็นไร King of Pentacle มา สิบไม้เท้ามา อืม หกเหรียญมา หกไม้เท้านะคะโอ้ยสามดาบ เฮ้ย เดเดด เดี๋ยวคุณ เออ คนลัคนาราศีพิจิก ชีวิต อืม จะบอกว่าชีช้ำกะหล่ำปีไหม ส่วนใหญ่คนชีช้ำกะหล่ำปีคือคนที่แบบ รักไม่ค่อยจะสุขสมหวังเนาะ และนั่นก็อาจจะเป็นตัวคุณนะคะ อืม ดูทรงแล้ว รักร้าวนะคะ รักถูกหลอกลวง รักที่เป็นรักสามเศร้า รักที่มีแต่ความทุ่มเท แล้วมันไม่ได้อะไรกลับคืน รักที่คุณอุตส่าห์สู้ทนุถนอม สู้ดูแลเขา เอ่อ ปกป้องเขา เอื้อเฟื้อเขาให้เขาทุกอย่าง แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ได้รับกลับคือการหลอกลวง การหลอกลวงคุณ เอาเป็น เอาคุณเป็นคนในความลับ การที่ไปมีคนอื่น การเอาทรัพย์สินเงินทองของคุณไปให้กับผู้อื่น ไปให้กับอีกคนหนึ่ง หรือหลายๆคนโดนคุณไสยมนต์ดำเล่นงาน ตัวคุณเองอาจจะถูกคุณไสยมนต์ดำ หรืออาจจะเป็นคู่ของคุณนะคะ คนของคุณที่ถูกคุณไสยมนต์ดำ แต่เหมือนกับว่าหลายๆคนน่ะชีวิต ชีวิตล้มเหลวอะ ชีวิตในความรักล้มเหลวเนี่ย เพราะโดนคุณไสยนะ คุณไสยมนต์ดำนี้ อย่างที่แม่หมอบอก ถ้ามันกระทำแค่ภายนอกคุณเนี่ย คุณถอนได้ก็ถอน อย่าให้มันเข้าตัวถึงขั้นป่วยนะคะ ถึงขั้นป่วย แต่ณตอนเนี้ย หลายๆคนที่แม่หมอถอนของให้เนี่ย อันนี้คุณต้องดูตัวเองด้วยนะ คุณฉีดวัคซีนมากี่เข็มนะคะ บางครั้งของมันหมดไปแล้ว แต่อาการที่คุณเป็นน่ะมันเกิดจากพิษวัคซีน ยิ่งใครฉีดมาสี่ห้าหกเข็มนี่บอกเลยว่ารักษายากมาก กินรางจืดเยอะๆนะ เผื่ออย่างน้อยจะช่วยคุณได้บ้าง เพราะว่าผลมันเริ่มเห็นแล้วล่ะค่ะ มะเร็ง หัวใจวูบ หัวใจเต้นผิดปกติ เลือดหนืด อาการต่างๆภายในมันจะแสดงออกนะคะ มันบางคนอาจจะไปสับสนระหว่างวัคซีนกับ กับคุณไสยมนต์ดำ ถ้าเป็นคุณไสยมนต์ดำเนี่ย ชีวิตคุณจะเจอเจอแต่สิ่งที่ไม่ดีอ่ะ มันจะเจ็บปวดจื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 ดเป็นเวลา มันจะถูกกระทำเป็นเวลานะคะ โดยเฉพาะวันข้างแรมเอ่ยวันที่เขาอัดของกันนะคะ แล้วชีวิตคุณสภาพทั่วไปมันก็จะไม่ดี ไม่ว่าจะเพื่อนฝูงการงานความรักทุกอย่างมันจะดูแย่ไปซะหมดนะคะ ที่สำคัญคุณอาจจะฝันร้ายฝันถึงพวกสัตว์ สัตว์ร้าย ตะขาบ สัตว์ต่างๆที่มันเป็นกลุ่มก้อน ผีกลุ่มกลุ่มใหญ่ๆที่จะวิ่งตามคุณ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันเป็นรูปที่มันน่ากลัว อันนั้นส่วนใหญ่จะเป็นพิษของคุณไสยมนต์ดำนะคะ อ่า อันนี้ถ้าคุณเป็นแบบนี้รีบแก้นะ ด้วยว่ารู้สึกว่าอิทธิพลเรื่องผีสางอ่ะ กับคุณมันจะจรเข้าหากันมากเลย โดยเฉพาะเรื่องของความรัก รู้สึกว่าคู่ของคุณน่าจะถูก ถูกคุณไสยมนต์ดำ เอาตัวไป เออ ถ้าเกิดโดนคุณไสยมนต์ดำจนกระทั่งเขาเอาคนของคุณออกไปจากคุณแล้ว อันนี้บอกเลยนะถอนยากมาก เพราะมันต้องอาบน้ำมนต์ไง ทีนี้ถ้าเขาไม่ได้อาบน้ำมนต์เนี่ย การที่จะมาถอนเนี่ยมันจะใช้ใช้กับใช้หลักการถอนธรรมดาส่งผ่านเนี่ยค่อนข้างจะยาก คือเวลาทำเนี่ย เอาแค่ชื่อนามสกุล เอาแค่โปรไฟล์ เอาแค่อะไรไปมันก็ทำได้ละ แต่เวลาถอนน่ะ ตัวเขาจะต้องปฏิบัติด้วย มันถึงจะถอนได้เร็ว และถอนได้เห็นผลนะ มันจะต่างกันตรงนี้ อ่ะ หลายๆคนอาจจะมีผีตาม เจ้ากรรมนายเวรตาม คุณไสยตามคุณเยอะแยะเลย ยังไงคุณก็ระมัดระวังตัวเองนะคะ ถ้ารู้สึกตัวก็รีบไปถอนนะ เอาเป็นว่าชีวิตชีช้ำกะหล่ำปีในเรื่องของความรัก ชีช้ำกะหล่ำปีในเรื่องของการให้คนอื่นๆน่ะ เให้ใครแล้วมันไม่ได้ผลตอบแทนกลับ ให้ไปแล้วมีแต่แทงข้างหลัง ชีวิตคุณรู้สึกว่ามันจะมีแต่ความเหน็ดเหนื่อยไหมมีแต่ความแบกรับภาระอยู่คนเดียวเลย ชีวิตเป็นผู้สร้างเป็นผู้สร้างและเป็นผู้ให้เป็นผู้เสียสละ ในเดือนนี้เช่นเดียวกันนะคะคุณเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นนะ ให้คำปรึกษากับทุกๆคนแต่ไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้และไม่มีใครอยากช่วยเหลือคุณด้วย มีแต่คนหลอกลวงคุณนะคะมีแต่คนไม่จริงใจกับคุณมีแต่คนพร้อมที่จะแทงข้างหลังคุณมีแต่คนพร้อมที่จะเล่นคุณไสยเอาเปรียบคุณทุกทางและมีแต่คนพร้อมที่จะกำจัดคุณด้วย เออมันไม่ธรรมดาเว้ย แต่ไม่เป็นไรนะคะเหมือนว่าในเดือนนี้เขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ย อาจจะมีการ สละการสละการเสียสละนะไม่ว่าจะเป็นความรักทรัพย์สินเงินทองแล้วโยกย้ายถิ่นฐานมันก็คือการสะเดาะเคราะห์กรรมอย่างหนึ่งนะ บางครั้งถ้าคุณไม่รู้ไม่รู้ว่าคุณจะสะเดาะเคราะห์กรรมนี้ยังไงเพราะรู้สึกว่ามันหนักหนาสาหัสสากรรจ์เหลือเกิน การที่คุณ ไม่เอาทุกๆอย่างแล้วออกเดินทางเพื่อไปเริ่มชีวิตของคุณใหม่การเสียสละซึ่งทุกๆอย่างมันคือการปลดระวางปลดกรรมออกจากชีวิตของคุณได้นะคะ เหมือนกับที่ที่คุณอยู่ถ้ามันมีผีมีสางเยอะอะ มันมีผีเยอะแยะอะ เป็นสุสานอะเป็นป่าช้าเก่าเนี่ย ก็อย่าไปอยู่ค่ะถ้ามันอยู่แล้วมันทำให้คุณเครียดมันทำให้คุณไม่ดีเนี่ยออกค่ะย้ายออกไปพอย้ายออกไปแล้วคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่หนึ่งถ้วยสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะความรักครั้งใหม่ก็ดีความสุขสบายความอบอุ่นความปลอดภัยและที่สำคัญถ้าคุณหลุดพ้นจากคุณไสยมนต์ดำหรือที่ที่ผีอยู่เยอะๆการเงินการทองมันจะเข้ามาเองแหละค่ะ แต่ถ้าคุณไปอยู่ในที่ที่มันมีแต่มีแต่ผีสางอ่ะมีแต่คนจ้องจะทำไม่ดีกับคุณอ่ะ คือเงินทองมันมันถูกปิดกั้นไงมันไม่สามารถที่จะเข้าหาคุณได้ มันก็จะมีแต่สิ่งชั่วร้ายเนี่ยคุมกับคุณเอาไว้ดังนั้นเขาบอกว่าถ้าถ้าเดือนเนี้ย คุณโยกย้ายออกมา ย้ายออกมาเลยค่ะถ้าตามหน้าไพ่แม่หมอบอกว่าสะพายกระเป๋าแพ็คกระเป๋าแล้วรีบออกให้ไวนะคะ ออกเดินทางให้ไวอย่าอยู่นานนะคะอยู่นานนี่คงไม่ดีกับคุณแน่ๆเลยเออโดยเฉพาะสุขภาพเกี่ยวกับหัวใจปอดความดัน กระดูกนะคะเลือด อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะเขาบอกว่าเร่งรีบเร่งรีบย้ายออกมาเลยค่ะอย่าลังเลใจอย่าลังเลใจที่จะอยู่ตรงนั้นที่จะย้ายออกมาให้รีบย้ายออกมาถ้าคุณย้ายออกมาแล้วโชคที่จะมาหาคุณคือความสำเร็จในเรื่องของการงานความสำเร็จในเรื่องของความรักคุณอาจจะได้พบรักใหม่ที่เป็นเศรษฐีนะคะที่เป็นเศรษฐีการเงินของคุณคุณการเงินมันจะมีเข้ามานะคะมีเข้ามาแบบ มันเหมือนกับคุณไปอยู่ในที่สว่างสดใสนะเงินทองมันก็เข้างานมันก็เข้าคนดีๆก็เข้าหาคุณน่ะ ณเวลานี้คุณอยู่ในเหมือนคุณอยู่ท่ามกลางอสูรน่ะอยู่ในนรกภูมิอยู่ทั้งท่ามกลางเมฆหมอกดำคลุมคุณไว้อะถามว่าเงินทองมันจะเข้าหาคุณได้ไหมคนดีๆจะเข้าหาคุณได้ไหมโอกาสดีๆจะเข้าหาคุณไม่ได้ไม่ได้ไหมมันไม่ได้ไงเขาบอกว่าจรลีออกมาให้ไวค่ะ ทิ้งมันทุกอย่างตรงนั้นเลยไม่ต้องไปเอามันเอออะไรที่มันไม่ใช่ของเราก็ปล่อยมันไปนะคะเราก็ไปสร้างใหม่ในวันข้างหน้าเมื่อคุณย้ายออกมาแล้วแน่นอนที่สุดคุณจะได้เจอเจอชีวิตใหม่การงานการงานคุณอาจจะได้รับงานใหม่เป็นงานต่างถิ่นแดนไกลไม่ต้องลังเลใจค่ะรีบอพยพออกไปเลยค่ะ เอ่อ อย่าไปติดที่ติดบ้านนะห่วงบ้าน ฉันไม่สามารถทิ้งบ้านหลังนี้ได้อ่ะคุณจะตายไปพร้อมกับผีไหมแล้วก็ไปอยู่กับผีนะคะเป็นข้าทาสของพวกผีไหมถ้าพร้อมก็อยู่ไปเถอะค่ะก็ไม่เป็นไรนะคุณเลือกนะแต่ถ้าคุณไม่พร้อมคุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ออกค่ะออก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 เสร็จแล้วก็ปล่อยผีมีตรงนั้นแหละแล้วคุณก็ไปล้างของของคุณนี้เรียบร้อยแล้วไปเช่าที่อยู่ใหม่นะคะสร้างพลังตัวเองให้มันแข็งแกร่งทำตัวเองให้มันแบบ มีพลังงานด้านบวกก่อนนะคะให้มีแต่สิ่งดีๆเข้าหาคุณก่อนแล้วบ้านหลังนั้นค่อยไว้ทีหลังค่อยไปหาวิธีปราบมันก็ได้เดี๋ยวไปเจอคนเก่งๆปราบมันก็ปราบได้เองแหละแต่เอาตัวเองให้รอดให้ปลอดภัยก่อนเพราะว่าสิ่งที่เขาหมายจะเอาเขาหมายจะเอาชีวิตคุณนะเนี่ย มันไม่ได้ธรรมดานะจะบอกให้อืม ว่าจะฆ่าคุณให้ตายนะเออเราจะอยู่ให้เขาฆ่าทำไมล่ะ ออกสิคะย้ายออกมาที่ตรงไหนเขาไม่อยากให้อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ค่ะ อืมเราย้ายออกมาแล้วเรามีแต่สิ่งที่ดีๆนะคะในเดือนนี้เขาบอกว่ารีบจรลีรีบโยกย้ายค่ะ แล้วคุณจะมีโอกาสทางด้านการเงินเข้ามาเห็นไหมเงินธุรกิจการงานมันจะประสบความสำเร็จนะคะเงินนี้เข้ามาแบบอู้ฟู่นะแบบ ระดับเศรษฐีอะ เงินระดับร้อยล้านได้นะคะที่จะเข้าหาคุณที่จะวิ่งเข้าหาคุณหรือไม่คุณจะไปเจอเจอรักรักที่เป็นต่างถิ่นแดนไกลนะคะ รักที่รักคนที่เขาจะมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตแล้วนะคะมีความร่ำรวยมั่งคั่งอ่ะ คนคนนี้ค่ะจะมาให้มอบชีวิตใหม่ให้คุณได้ถ้าคุณเจอเจอคนนี้แล้วเขาให้โอกาสคุณหรือเรียกคุณหรือว่าพร้อมที่จะพาคุณออกไป แพ็คกระเป๋าออกเดินทางด่วนเลยค่ะ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องลังเลใจนะคะเขาบอกว่าเออไม่ไม่ต้องลังเลใจเออไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากนะคะจัดไปค่ะรีบออกเดินทางเลยแล้วเราคุณจะเจอกับชีวิตใหม่ที่สุขสมหวังนะ อ่าทีนี้เราเรามาเรามาดูบางคนรู้สึกว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะมีความมีความห่วงใยมีความ มีความกังขาก็ดีมีความระแวงก็ดีจนไม่กล้าที่จะออกจากตรงนั้นเออแต่ตามหน้าไพ่ว่าออกมาเถอะค่ะแล้วคุณจะมีชีวิตที่ดีดีเลิศในทุกด้านเลยแหละ ทีนี้มาเรามาดูดีกว่าว่า ลูกคเนศอยากมีอะไรอยากจะแนะนำคุณเพิ่มเติมไหมเพราะชีวิตของคุณมัน มันเป็นยังไงดีล่ะ มันมันไม่ปลอดภัยอยู่ตรงนั้นนะคะ เออแต่คุณกลัวที่จะ ที่จะเคลื่อนออกมาลังเลใจที่จะเคลื่อนออกมาหวงแหนในสิ่งเดิมไม่กล้าที่จะเคลื่อนออกมา เอ้ยออกมาเถอะนะ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณดีกว่ามีสิ่งดีๆอ่ะรอคุณอยู่เพียบเลยอ่ะไม่ว่าจะงานเงินและความรักนะ แต่ถ้าคุณอยู่ตรงนั้นคุณอาจจะไม่ปลอดภัยถึงระดับชีวิตได้นะคะ อันนี้เป็นแรนดอมนะ ไม่ใช่ทุกคนนะ แต่ถ้าหลายๆคนเป็นแบบนี้ก็รีบออกมาค่ะ ขับเคลื่อน เห็นไหม drive ขับเคลื่อน เคลื่อนค่ะ ย้ายออกมาค่ะ เขาบอกว่าขนาดลูกคเนศยังบอกเลยว่าให้คุณรีบรีบรีบออกมาเนี่ย แม่หมอดูหน้าไพ่แล้วเนี่ยมันไม่ปลอดภัยที่คุณจะอยู่นะคะ อย่าอย่าอย่าเขาเรียกว่าไง อย่ารอช้าค่ะ รีบออกมารีบออกมา อย่ามัวแต่เศร้าโศกเสียใจ อย่ามัวแต่เสียดาย ในสิ่งที่มีตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวชีวิตคุณจะไม่เหลือให้เสียดาย ออกมาค่ะ ออกมาเนี่ย ลูกคเนศบอกว่าขับเคลื่อนออกมาเร็ว แล้วคุณจะดีนะ อ่า ต่อไปสิ อ่า เขาเรียกว่าอะไรดีนะ เอ่อ personal transformation นะคะ เปลี่ยน ปรับเปลี่ยนตัวคุณเอง เปลี่ยนสถานะเอง เปลี่ยนคน ปรับเปลี่ยนตัวเองเสียใหม่นะคะ คุณน่ะ มัวแต่คิดแต่เรื่องเก่าๆ มัวแต่ทุกข์ระทมอยู่แต่ที่เก่าๆ มัวแต่ฝังใจอยู่แต่ความเก่าๆ มัวแต่อะไรก็ไม่รู้อะ ขังตัวเองอยู่แต่จุดเดิมนะคะ ไม่เอาค่ะ เขาบอกว่าลูกคเนศบอกว่าเปลี่ยนตัวเองเสียใหม่ เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนสติ เปลี่ยนปัญญา เปลี่ยนวิสัยทัศน์ ปรับทัศนคติตัวเองใหม่นะคะ ปรับเสร็จแล้วก็รีบเคลื่อนย้ายออกมา เขาบอกแบบนี้อย่าอยู่นาน อย่ารอช้า ยังไงต่อ อ่า ความนิ่งเงียบออกมาแบบเงียบๆ ไม่ต้องเอิกเกริกนะคะ ไม่ต้องไปเป่าประกาศว่าฉันจะย้ายออกมาแล้ว ฉันจะขายที่ตรงนั้น ฉันจะออกจากตรงนั้น ไม่ต้องนะ เพราะศัตรูของคุณเป็นทางลับ ศัตรูของคุณเล่นคุณไสยมนต์ดำ คุณไม่จำเป็นต้องบอกใคร นิ่งเงียบเข้าไว้ ตัดสินใจแบบเงียบๆ ขับเคลื่อนตัวเองแบบเงียบๆ คิดเองทำเองแบบเงียบๆอะค่ะ ไม่ต้องไปเป่าประกาศให้ใครรู้นะคะ เออ บางครั้งความนิ่งเงียบเนี่ย มันก็คือกลยุทธ์ที่ศัตรูเนี่ยจะมองเราอ่านเราไม่ออกนะคะ ถ้าคุณเป็นคนเปิดสมดเปิดเผยสมดเขาก็เล่นงานคุณได้ง่ายอ่ะ เอ้ย เงียบบ้าง ลองเงียบๆ ใช้สติเยอะๆนะคะ ใช้สมาธิเยอะๆ แล้วคุณจะเจอทางออก เขาบอกแบบนี้ อ่ะ ไร้เดียงสานะคะ คุณ <laughs> เอ่อ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณจะโยกย้ายออกมาขับเคลื่อนออกมาเนี่ย มัน มันจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่แบบว่าเหมือน เหมือนเด็กทารกที่เพิ่งเกิดใหม่นะคะ มันจะมีความปลอดภัย มีความสงบสุขสำหรับคุณนะคะ มันจะไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับคุณไปเจอกับหมู่มารที่คุณเจออยู่ตอนเนี้ย มีแต่หมู่มารและอสูรล้อมรอบคุณ แต่ถ้าคุณขับเคลื่อนตัวเองออกมาแล้ว คุณจะไปเจอเจอโลกใบใหม่เหมือนเพิ่งเกิดใหม่นะคะ เขาบอกแบบนี้นะ เอ่อ อนาคตคุณจะสำเร็จได้เห็นไหม สิ่งที่คุณคาดหวัง สัจจะวาจาใดๆที่คุณได้ตั้งเอาไว้ก่อนลงมาเกิดว่าคุณจะประสบความสำเร็จสิ่งนี้สิ่งนี้ให้ได้แค่คุณใช้สติแล้วคุณขับเคลื่อนตัวเองออกมานะคะค่อยๆเคลื่อนออกมาแล้วออกมาให้ไวด้วยนะคะเขาบอกว่านิ่งเงียบและเคลื่อนไหวดุจดั่งสายลมอ่ะ แน่จะเป็นนักปราชญ์จีนนะนะ เอ่อการนิ่งเงียบแต่ก็เคลื่อนไหวดังสายลมมันจะให้ใครใครก็จะจับต้องคุณไม่ได้ลมอ่ะเวลามันไปมันเงียบเนาะแล้วมันไปไปไวมากใครก็จับต้องไม่ได้ให้คุณทำตัวแบบนั้นแล้วเมื่อคุณเคลื่อนย้ายออกมาคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะอนาคตคุณจะประสบความสำเร็จตามที่คุณปรารถนาความมั่งคั่งในระดับเศรษฐีร้อยล้านความสุขสมหวังกับคู่ครองครั้งใหม่ความมีชีวิตที่ปลอดโปร่งและปลอดภัยการเริ่มชีวิตใหม่มันรอคุณอยู่นะคะแค่คุณเคลื่อนออกมานะคะ โอเคนะจำไว้นะคะเคลื่อนแบบเงียบๆนะคะ มันจะทำให้ศัตรูไม่รู้ความเคลื่อนไหวของคุณนะจิตแค่คุณคิดเนี่ย ถ้าจิตมันวกวนอะ ฝ่ายมารมันจะได้ยินแต่ถ้าจิตที่เป็นสมาธิจิตที่นิ่งเนี่ยไอ้ฝ่ายมารมันจะเข้าไม่ถึงมันเหมือนมีพลังงานที่เป็นกรอบ กรอบดีๆที่ล้อมรอบคุณเอาไว้อยู่นะคะสกัดพวกมารไม่ให้เข้าถึงจิตคุณได้ทำสมาธิเยอะๆนะคะทำจิตให้นิ่ง แล้วก็คิดคิดแล้วก็วางแผนวางแผนแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็เคลื่อนออกมาเลยค่ะแล้วก็เตรียมรับชีวิตใหม่นะคะ โอเคตามนี้นะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ